รีวิวแต่ละวิชาที่เรียนหลังจบปี 1 สาขามีเดียอาร์ตเอกกราฟิกที่บางมด เรียนออนไลน์ 100%เรียนอะไรบ้างเรียนยังไง คลิปนี้มีคำตอบ EP นี้เราก็จะมารีวิวรายวิชาที่มีชื่อว่า Academic English ถ้าออกเสียงผิดขอโทษด้วยนะครับ เป็นรายวิชาที่มีการแบ่งกลุ่มเรียนของนักศึกษาที่เยอะ ช่วงใกล้เปิดเทอมก็เช็คก่อนว่าเราอยู่กลุ่มไหน เพราะรายวิชานี้อาจมีการใช้หนังสือในการประกอบการเรียน หรือถ้าอาจารย์แจ้งว่ามีการใช้หนังสือในการเรียน ผมก็แนะนำให้ซื้อหนังสือมาก่อนเปิดเทอม สามารถซื้อหนังสือจากร้านขายหนังสือทั่วไป หรือสามารถสั่งซื้อจากเพจ Facebook เคมุดบุ๊กสโตร์ได้ เนื้อหาการสอนก็จะแตกต่างกันออกไปในแต่ละกลุ่ม ในรายวิชานี้ผมก็ได้เรียนเกี่ยวกับภาษาอังกฤษในส่วนของ grammar การออกเสียง การแต่งประโยค การตีความ ในส่วนของเนื้อหาก็มีความหลากหลาย เช่น preposition introduction body conclusion hook background focus outline main idea และอีกหลาย ๆ เรื่อง ซึ่งเป็นรายวิชาที่มีเนื้อหาคล้ายกับวิชาภาษาอังกฤษที่เราเรียนตอนมัธยม แต่จะมีการลงลึกในเนื้อหา และมีระดับความยากที่ยากกว่า งานในคลาสก็จะมีทั้งงานกลุ่ม งานเดี่ยว มีทั้งงาน present มีทั้งการสอบหลังเรียนแล้วก็สอบ final ส่วนใหญ่รายวิชานี้อาจารย์ก็จะพูดเป็นภาษาอังกฤษ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความเข้าใจของนักศึกษา ถ้าอาจารย์เล็งเห็นว่าเด็กฟังไม่เข้าใจหรือว่าเรียนตามไม่ทัน อาจารย์ก็จะปรับการสอนเป็นการพูดภาษาอังกฤษและแปลเป็นภาษาไทยให้ ระหว่างเรียนอาจารย์ก็จะคอยถามว่าเข้าใจไหม ซึ่งเราสามารถถามได้เลยไม่ต้องอายเพื่อน สามารถถามเป็นภาษาไทยได้เลย อาจารย์มีสื่อการเรียนการสอนที่ดี และมีความชำนาญในภาษาและเนื้อหาที่สอนทำให้ในการทำงาน อาจารย์จะตรวจได้ละเอียด และให้คำแนะนำได้เป็นอย่างดี ก็ขอจบการรีวิวรายวิชานี้แต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Thank you teacher ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เจอกัน EP หน้าครับ บ๊ายบาย